เพาะพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารี อนุรักษ์กล้วยไม้ท้องถิ่น สร้างอาชีพให้ชุมชน ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งกล้วยไม้เขตร้อนที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก โดยเฉพาะกล้วยไม้รองเท้านารีพันธุ์พื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย ซึ่งมีจำนวน 17 ชนิด ล้วนอยู่ในสกุล Paphiopedilum species มีชื่อสามัญว่า Lady Slipper Orchid ชื่อไทยว่ารองเท้านารี การที่ดอกมีรูปทรงแปลกตา รวมทั้งสามารถใช้เป็นไม้ประดับได้ จึงได้รับความนิยมปลูกเลี้ยงอย่างแพร่หลาย ชนิดของกล้วยไม้ที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรัง ได้ขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพืชอนุรักษ์ 8 ชนิด 1. กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ หรือ Paphiopedilum exsul มีถิ่นกำเนิดบริเวณชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกทางภาคใต้ของไทย เช่น จังหวัดกระบี่ พังงา และจังหวัดภูเก็ต มีการเจริญเติบโตแบบพืชอาศัยบนดินหรือตามซอกหิน ต้นมีพุ่มใบ แผ่นใบหนาสีเขียวเป็นมันและไม่มีลาย ดอกเป็นดอกเดี่ยว มีขนสั้นสีม่วงแดงปกคลุม กลีบบนมีขอบสีขาว กึ่งกลางมีสีเหลืองอมเขียว และแต้มสีน้ำตาลเข้ม กลีบล่างขนาดใกล้เคียงกับกลีบบน ส่วนกลีบข้างมีสีเหลืองอมน้ำตาล กึ่งกลางมีเส้นสีน้ำตาลเรื่อ กระเป๋ามีขนาดใหญ่สีเหลืองอมน้ำตาล ฤดูออกดอก เดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ เป็นพันธุ์พืชที่ชอบความชื้นสูงและแสงค่อนข้างมาก 2. กล้วยไม้รองเท้านารีขาวสตูล หรือ Paphiopedilum niveum ถิ่นกำเนิดมีการกระจายพันธุ์ในมาเลเซียและไทย เจริญเติบโตแบบพืชอิงอาศัย ต้นเจริญเติบโตเป็นกลุ่ม มีพุ่มใบ ส่วนใบมีรูปทรงรี แผ่นใบเป็นลายตารางสีเขียวเข้มสลับเขียวเทา ใต้ใบมีจุดม่วงแดงกระจายหนาแน่น ดอกมีสีขาว เป็นดอกเดี่ยว มี 1-3 ดอกต่อช่อ ก้านช่อดอกสีม่วงแดง เมื่อดอกบานเต็มที่เป็นรูปกลม กลีบหนางุ้มมาด้านหน้า โคนกลีบมีจุดประสีม่วงเข้มเล็กน้อย ออกดอกได้ตลอดปี ปลูกเลี้ยงได้ง่าย 3. กล้วยไม้รองเท้านารีช่องอ่างทอง หรือ Paphiopedilum อ่างทอง คาดว่าเป็นลูกผสมของกล้วยไม้รองเท้านารีขาวสตูล และกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองตรังที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีการกระจายพันธุ์บริเวณหมู่เกาะอ่างทอง เกาะสมุย ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใต้ใบมีสีเขียวหรือสีแดงเรื่อ มีดอกสีขาวและจุดประม่วงบนกลีบ ออกดอกได้ตลอดปี ชอบความชื้นสูงแสงมาก 4. กล้วยไม้รองเท้านารีขาวชุมพร หรือ Paphiopedilum godefroyae มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยเท่านั้น โดยมีการกระจายพันธุ์ทางภาคใต้ เจริญเติบโตแบบพืชอาศัยบนดิน หรือตามซอกผาหิน ต้นมีพุ่มใบ แผ่นใบเป็นลายหินอ่อนสีเขียวเข้มสลับเขียวเทา ใต้ใบมีจุดประสีม่วงแดง ดอกเป็นดอกเดี่ยว สีม่วงแดงเรื่อ และมีขนสั้นปกคลุม เมื่อดอกบานเต็มที่กลีบจะหนางุ้มมาด้านหน้า มีสีขาวนวลและจุดประสีม่วงแดงกระจายทั่ว กระเป๋ามีสีขาวนวล ฤดูออกดอกเดือนเมษายนถึงสิงหาคม และเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ชอบความชื้นในอากาศสูงและค่อนข้างร่ม 5. กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองตรัง หรือ Paphiopedilum godefroyae Variety Leucochilum พบตามป่าเขาหินปูนบนเกาะฝั่งตะวันตกของภาคใต้ เช่น จังหวัดพังงา และจังหวัดกระบี่ เป็นกล้วยไม้กึ่งดินกึ่งรากอากาศ ผิวใบด้านบนมีลายสีเขียวอ่อน หลังใบมีประสีม่วง ดอกมีจำนวน 1-2 ดอกต่อช่อ ดอกบานเต็มที่กว้าง 7.5-8 เซนติเมตร กลีบเลี้ยงมีจุดประสีม่วงคล้ำ กลีบกระเป๋าสีขาวนวล ฤดูออกดอก เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ชอบความชื้นปานกลาง และพื้นที่ค่อนข้างร่ม 6. กล้วยไม้รองเท้านารีคางกบใต้ หรือ Paphiopedilum callosum พบตามป่าดิบชื้น ใบรูปขอบขนาน ผิวใบด้านบนลาย หลังใบสีเขียวอ่อน ดอกเป็นดอกเดี่ยว ขนาดบานเต็มที่กว้าง 6-8 เซนติเมตร ก้านดอกตั้งสูง กลีบบนแผ่กว้างสีขาว และมีขีดสีเขียวแกมม่วงแดงตามยาวกลีบ ฤดูออกดอก เดือนมีนาคมถึงเมษายน เป็นพันธุ์ที่ชอบความชื้นสูง แสงน้อย 7. กล้วยไม้รองเท้านารีม่วงสงขลา หรือ Paphiopedilum barbatum พบที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา กลีบดอกมีสีเข้มกว่ากล้วยไม้รองเท้านารีคางกบ ฤดูออกดอก เดือนมีนาคมถึงเมษายน 8. กล้วยไม้รองเท้านารีขาวพังงา หรือ Paphiopedilum thaianum พบบริเวณเขาหินปูนจังหวัดพังงา ฤดูออกดอก เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม ลักษณะนิสัยชอบความชื้นปานกลางแสงมาก ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 2 จังหวัดตรัง ได้ทำการเพาะพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีทั้ง 8 ชนิด เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้รองเท้านารี และเกษตรกรที่สนใจมีต้นกล้ากล้วยไม้ที่ขยายพันธุ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถจำหน่ายเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของชุมชน หรือเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชน เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และนำไปสู่การอนุรักษ์อย่างยั่งยืน